ช่วงนี้มีตัวคนมาแกล้ง
นี่ไงเพื่อนตัวช่วยของนาย
หอมจัง
คิ้วเข้มตากลมตา
ฮะอะไรนะ รีวิวป๊อปคอร์นแบบไม่อวย รสชาติคาราเมลไม่มีเลย ทำให้มาแค่เป็นสี
โอ้วันนี้อากาศแบบดีมากเลย
คาราเมลไม่มีเลย
ใครพูดอะไร
ทำให้มาแค่เป็นสี ไม่อร่อยแข็งโป๊กเลย
เฮ้ยอับดุลแกล้งหน่อยดีกว่า
ไม่ค่อยอร่อย ตุลา นายทำอะไรเนี่ยนายเล่นอะไรเนี่ย
โคตรเลยอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเลยตอนนายทำเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเราแกล้งนายเฉยเอง
แกล้งเฉยๆเหรอ ได้
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
นายแกล้งเฉยๆใช่ไหม
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเอา
อาปาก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 ดิอาปากอาปากดิอาปาก
โอ้โห โอ้โห
ตลกมากใช่ไหม
รสชาติโคตรไม่อร่อยเลย <laughs> แต่อะไรก็โดนแกล้ง เต็มพื้นเลย
โอ้โหตัดผมมาใหม่ๆลากไซเลยนะ มัดใจสาวๆหน่อย
เฮ้ยทำอะไรอยู่อะ
หนุ่มมันเหล็ก
เหมือนหล่ออะ
เอ้าไม่สวยอ่ะเงียบปากไปนะเว้ย
เหมือนหล่อมาก
ไปไปไปกลับบ้าน ทูบ็อก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ถุงแก๊ประเบิดไง
อุ้ยต้นไม้สวยจังอ่ะ
ได้ เจอแน่ เนี่ยโหดมากมาก ทำไมช่วงนี้เพื่อนชอบแกล้งอ่ะ เราก็ขี้ตกใจด้วยดิ อ๋ออย่างนี้ต้องปรึกษาหมอไหมเนี่ย เฮ้ย ปรึกษาดาก้าดีกว่าดีกว่าหมอเยอะเลย
อ้าวอับดุลว่าไงเพื่อน
ฮัลโหลดาก้าเพื่อน เรามีอะไรจะบอกเนี่ยคือช่วงนี้มีตัวคนมาแกล้งเลยเราเป็นคนที่ตกใจอ่ะแล้วเพื่อนยิ่งรู้ยิ่งแกล้งอ่ะ
อ้าวแล้วเขาแกล้งอะไรนายอ่ะ
ก็เราเดินอยู่ดีๆกินป๊อปคอร์นอยู่แบบอร่อยอร่อยอ่ะ และตุลามาจากข้างหน้าแฮ่เราก็ตกใจดิถุงป๊อปคอร์นนี่กระเด็นหมดเลยแล้วตุลาไม่ซื้อใหม่ให้เราด้วยนะโกรธมากเลยแล้วเมื่อกี้อ่ะนั่งเซ็ตผมแบบกำลัง
อืม
act ไงลากไซ ฟาฟามามันหล่าไม่ดูหน้าตัวเองเลย
เขาคิดว่านายเก๊กหล่อดิ
แล้วก็แฮมมาจากข้างหลังอ่ะ เราก็ตกใจดีนะโทรศัพท์ไม่ตกอะถ้าตกมันไม่มีปัญญาซื้อให้เราแน่เลยเรายิ่งใช้ iPhone อยู่ เฮ้ยนายขำเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้โทรมาปรึกษานะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องเครียดเอาอย่างนี้นะเราช่วยนายได้
เฮ้ยนายจะช่วยเราได้จริงๆเหรอเพื่อน
เดี๋ยวก็รู้ อืมได้แล้ว นี่ เฮ้ยเกือบลืมแล้วอ่ะ เออ
999 1อ๋อดาก้าโทรมา ฮัลโหลดาก้า ไหนว่าจะช่วยเราอ่ะ
นี่ไงเพื่อนตัวช่วยของนาย
ฮะเจลล้างมือเนี่ยนะ
ไม่ใช่มันคือน้ำหอม
อ๋อแล้วมันจะช่วยเราได้ไงอ่ะ
ช่วยได้สิถ้านายฉีดน้ำหอมอันนี้นายจะไม่ตกใจง่ายหายกลัวทุกอย่างไม่ว่าใครจะมาแกล้งอะไรไม่ว่าจะโดนแมงสาบบินใส่หรือเจอตัวเงินตัวทองนายก็ไม่กลัวที่สำคัญอ่ะมันจะทำให้นายเป็นคนมั่นใจมาก
แล้วมันจะเป็นไปได้ไงอ่ะน้ำผงเวทมนต์เหรออันเนี้ย
เชื่อแบบไม่สงสัยเข้าใจไหม
โอเคเชื่อแบบไม่สงสัย ดูดิมันจะได้ผลจริงไหมหรือว่าดาก้าจะโม้ พร้อมละมา
สุดยอด
แฮมนี่นายชอบกินกล้วยเหรอ
ก็ชอบกินง่ายดิ
กินเหมือนลิงเลย
แล้วนายอ่ะกินนมช็อกโกแลตเหรอ
แถมมีประโยชน์ด้วยนะอร่อยมาก
เฮ้ยจริงวะขอกินด้วยสิ
อร่อยของนายเยอะ no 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 ของดีกินคนเดียวครับ
ว้าขี้งกแฮมขอกินกล้วยด้วยสิ
หมดแล้ว
อดกินไปดีเฮ้ย
เฮ้ย นึกว่าตัวอะไร
กลัวกล้วยเหรอเนี่ย อับดุลนี่บอกแล้วว่านายก็กลัวกล้วยอ่ะ คนบ้าเลยกลัวกล้วยเนี่ยสงสัยกลัวทุกอย่างแล้วใบไม้ก็คงกลัว
นั่นดิเดี๋ยวพาไปให้ลิงปอบ
โดนแกล้งอีกแล้ว ดาก้าหลอกเราโอ้น้ำหอมไม่ได้ผลเลย ละเมอเปล่า ไม่มี โอ้ย ทำไมรู้สึกแปลกๆอ่ะ หรือว่าคิดไปเอง น่าจะคิดไปเองนั่นแหละ
หิวอ่ะ ไปซื้อดีโมกินดีกว่า อับดุล
ฮะ
หอมจัง
ฮะอะไรนะ
เอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าไปกินข้าวไหม เราเลี้ยง
ฮะละเมอปะเนี่ย
ไปเถอะไปไป
อะไรอ่ะ ไหวไหมเนี่ย
เป็นไง อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
กินนีโมดิ อร่อยนะ
เฮ้ยเอามาเอามา อร่อยอ่ะ แต่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับในอนาคตอ่ะไม่แน่ ว่าแต่ คิดอะไรมาเลี้ยงข้าวเราเนี่ย
ก็วันนี้อารมณ์ดีอ่ะ
อ๋อสงสัยกินยาลืมเขย่าขวดมั้ง
อะไรนะ
เปล่าข้าวอร่อยดี เออ ถึงบ้า
โอ้ยมัวแต่แกล้งเพื่อน ลืมไปว่าต้องส่งวันนี้ ดีนะหยิบของขวัญมาลอกนะ สบายแล้วว่าแต่วิชาอะไรเนี่ยทำไมไม่เหมือนกันเลย เอ้าจะหยิบของใครมาวะเนี่ย หยิบผิดวิชา จะเอาวิชาอะไรเนี่ยมาเนี่ย
ฝ่าเป็นไรวันเนี้ย เลี้ยงข้าวข้าวก็ได้อยู่น่าสนใจอยู่
ผิดวิชา อับดุล
นี่นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
อับดุ
เฮ้ยอย่านะ
ล
รอดแล้ว มันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย โอ้ย
จ้าเอ
เฮ้ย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 
อับดุลอยู่นี่นี่เอง
โอ้ย ไอ้บ้ามันจะตามมาอีกนานไหมเนี่ย
อับดุล
เฮ้ย เฮ้ย
นายจะหนีเราทำไมอ่ะ
ตอนนี้แหละขอร้องอย่าเห็นเรา
ไปไหนของนายเนี่ย
แค่นี้มองไม่เห็น ไม่ใช่เวลาเลยอย่า
คิ้วเข้มตากลมตา สเปค
ไม่ฉันไม่ชอบผู้ชายเพื่อนเป็นอะไรกันหมดเนี่ย
โอ้ เหนื่อยมาก
เอออับดุลอยู่ไหนอ่ะ
เออนั่นสิอยากเจออยู่พอดีเลย
อ่ะอยากเจอทำไมอ่ะ
จะขอลอกการบ้านอ่ะ
<laughs> นี่นายไม่เคยรู้เหรอว่าอับดุลไม่เคยทำการบ้านอ่ะ
เออเออเออลืม <laughs> ช่างมันเถอะ
เอ้ย เหนื่อย เฮ้ยเครียดอะเพื่อนเป็นไรกันอะโอ้ คือก็เข้าใจนะว่าเราหลอนนะ หาอะไรทำแค่เครียดดีกว่า <coughs> เปิดฟังเพลงรักที่เคยวาง
โอ้ยเบื่อจริงๆเลยวันนี้
ให้ดังเป็ดบางเสียงของน้ำตา
เฮ้ย ใครร้องเพลงอ่ะ
มีวันและเวลาไม่
ไม่สิใครเห่าใครหอน
เธอ
อ๋อที่แท้ก็อับดุลนี่เองนี่อย่างนี้ต้องไปแกล้งซะหน่อยดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs>
ว่าดังแหวงเจนมาไปได้ฟัง
เฮ้ย
เฮ้ยนายมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอับดุลนี่นายเต้นอะไรอยู่อ่ะเราขอเต้นด้วยคนได้ไหมอ่ะ
ก็ เต้นดิ
มาสิ
มาดิ
อ่ะเต้นร้องเลย
ว่าดังแหวง
เออว่าระแวงเรามอง
เจนมาไปได้ฟังน้องว่าดังแหวง ยืนหลังเลยนั่นแน่
เฮ้ย อะไรเนี่ยให้ไปสนิทกับอับดุลตอนไหนอ่ะ
เราเยอะ พี่แฮมนี่นายเป็นอะไรของนายเนี่ย
เอ้ย ไม่รู้อ่ะ
นายเป็นเกย์ไหมเนี่ย
เฮ้ยบ้าเหรอจะเป็นเกย์ได้ไงเราไม่ได้เป็น นี่หรือว่า เราจะกลายเป็นเกย์จริงๆเหรอเนี่ยมา
โอ้ อดดู love scene เลยอ่ะ
โอ้ทำไมพวกนี้ทำท่าเหมือนชอบเราเลยอะ หรือว่า เป็นเพราะน้ำหอมที่ดาก้าให้มาแน่ๆเลยอะ ต้องใช่แน่ๆเลยตั้งแต่ได้มาเกิดแต่เรื่องแปลกๆทั้งวันแล้ว ไม่เอาแล้วไปเลย ไปแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย หอมดีนะเนี่ยของดีเขียนอะไรดีกว่า หอมเหมือนกันนะเนี่ยน้ำหอมอะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ยน่าซื้อมาใช้
โอ้ย
เฮ้ย
ตุลา
เฮ้ยเฮ้ยยานะแฮม
หอมจังเลยอ่ะ You are my one and only
เฮ้ยเฮ้ย
ฟุ้งไปทั้งบ้านเลยเนี่ย นี่อุปกรณ์ทำน้ำหอมจริงๆป่ะคะ
จริงครับ อันนี้น้ำหอมอาหรับที่ดีที่สุดในประเทศ UAE เลย
แล้วคนอาหรับเขาใส่ยังไงคะ เขาปาดไปที่ตัวเลยอย่างนั้นใช่ไหมแขนอย่างนั้นเลย หอมมาก
เฮ้ยนายทำอะไรเนี่ยมันหกหมดเลยเนี่ย ตุลานายทำอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ผิด อับดุล
ไปเลยเยี่ยม
เฮ้ย โอ้ ตุลา
เฮ้ย
หอมจัง
เฮ้ย เฮ้ยแอม
แหม
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ